สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง มาอัปเดตข้าวค่ะ อ่า ข้าวก็แตกฮวงดีอยู่เดะค่ะ คือมันน้อยเนาะ มันเป็นโรคตามประสามันเป็นโรคนี่ล่ะค่ะ แต่ปรากฏว่า อ่า น้องมา มาลีบค่ะ ลีบตอนที่ข้าวกำลังเป็นเม็ดเนาะค่ะ กำลังให้น้ำนม ช่วงนี้มาลีบบัด ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ที่ว่าถอกขาวก็บ่แม่นนะค่ะ เพราะน้องเราก็จะมาลีบจั่งซี้นะคะ นี่ เหมือนคอฮวงน้องมันจะแบบว่า เหมือนเหี่ยวนะค่ะ คอฮวงเหี่ยว แล้วก็เลยเฮ็ดให้พอคอฮวงเหี่ยวเป็นโรคเนาะค่ะ พอ พอคอฮวง ฮวงเหี่ยวปุ๊บ สารอาหารก็มาเลี้ยง เลี้ยงเม็ดบ่ได้ พอเลี้ยงเม็ดบ่ได้ก็ตายค่ะ นี่ค่ะ เหี่ยว เหี่ยวตายหมดเลยค่ะ ลงหมดเลยนี่ ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ โอ้ยเนาะ แต่เสียดายเนาะ มีแต่แนว จักสิเป็นจั่งใดค่ะ พู้นค่ะ จริงๆข้าวก็ถือว่างามอยู่เดะค่ะ เสมอเลยค่ะ ถึงมันจะฮวงน้อย แต่ถ้ามันบ่เป็น บ่เป็นโรค บ่คอฮวงเหี่ยว ก็น่าจะได้ข้าวอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ปรากฏว่า คอฮวงเหี่ยว เม็ดก็เลยบ่สมบูรณ์ ก็เลยเป็นข้าวลีบ ได้นิดเดียวหนึ่งค่ะ ได้เท่าใดพอได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เกี่ยวค่ะ นี่ค่ะพื้นที่ เม็ดน้อย แต่ถ้าโซนมันได้หมดก็สิได้หลายสอบเติบอยู่ค่ะ แต่ถ้าเป็นจั่งซี้ ตาลก็บ่แน่ใจว่าสิได้พอห้าหกสอบบ่ค่ะ อืม มันมีแต่โรคเนาะค่ะ ถ้าบ่เป็นโรคก็น่าสิงามอยู่ค่ะ ข้าวหม้องนี้ น่าจะได้ผลผลิตดีอยู่ บ่เป็นหยังค่ะ ปีหน้าเอาใหม่ ตาลจะเฮ็ดอีกรอบ ตาลก็จะฉีดยาบัด ฉีดยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าโรค ก่อนล่วงหน้าเลยค่ะ ก่อนที่ให้มันเป็นแล้วจั่งมารักษาเนาะค่ะ เพราะนี่ถือว่าเป็นปีแรกที่ตาลเฮ็ด เป็นกำลังใจให้ตาลแหน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาเจ้าบอกว่าโรคคอรวงเหี่ยวที่เขาเจ้าว่านะค่ะ ที่เบิ่งใน ใน อ่า กลุ่มเกษตรเพิ่นเอาลงว่า เขาจะเป็นโรคคอรวงเหี่ยวแล้วก็ลีบไปเลย นี่ค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ นี่ ถ้าสมมุติว่าน้องบ่เป็นโรคน้องก็จะฮวงแบบนี้ค่ะ นี่ฮวงมัน ฮวงน้อง แต่บัดพอน้องเป็นโรคน้องก็จะฮวงแบบนี้ค่ะ นี่เหี่ยวแบบนี้ค่ะ เบิ่งนี่ คอฮวงจะเหี่ยวเอง นี่คอฮวงน้องเหี่ยว มือเลยเนี่ยค่ะ คนตะดกหญ้ามา ฮวงเอง เหี่ยวหมดนี่ค่ะ เบิ่งสิเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ นี่ จั่งซี้ นี่ เห็นบ่ค่ะ คอฮวงเหี่ยว นี่ค่ะ พอคอฮวงเหี่ยวก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ บาดน้องก็จะลีบตาย แห้งเข้า เฮ้ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกค่ะ ตอนที่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ จะเป็นจั่งใดค่ะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ตาลก็จะเตรียมปลูกมันแล้วเด้อค่ะ พอเกี่ยวข้าวแล้วตาลก็จะปลูกมันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ